วงของแม่เฮาคือสายใยค่ะได้มีโอกาสมาร่วมสนุกและค่ะมอบความมวลซืนสนุกสนานในมือเปิดวงนะคะให้ เอฟ ซี เสียงอีสานได้ม่วนนำกัน แล้วก็วันนี้ขอบคุณสำหรับคุณพ่อทวีชัยนะคะ ในห้างบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะคะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กับลูกกับหลานที่งานเสียงอีสานถึงลูกเมื่อใดก็ขอบคุณคุณแม่ ฮักแม่ที่เราค่ะแม่ลูกที่อยู่สายตายังคิดฮอดแม่คือเก่าค่ะ ให้กำลังใจแม่เด้อแม่เด้อ
เอาต่อไปให้น้องสายใยโยพรวันสายใยเสียงอีสานพาพี่น้องม่วนต่อเลยค่ะ
เอาม่วนต่อนะคะอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะ จากต้นฉบับบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ จำได้ไหมคะจ้า ซอยแล้วแม่เด้อ กอดน้องแน่นๆ ข้างหลังมาจากไหนเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ ขนตาเอาไว้ดีพี่น้องเอ้
ว่าสิแต่งโตมาหาอีแม่จะซื้อว่าจัน บังเอิญที่ดีได้คืนร้องเพลงไปแล้วสุดเสียงรถมานั่งพอดี ก็เลยคืนเลยนะแม่เนาะ เอาเราไม่ร้องช่วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ อ้อมแขนสัญญาว่าจากกัน รักจะมี อยู่ที่เราสองคนเท่านั้น อยากให้อายบอกมันเพื่อยืนยัน รักจริงจากใจ อ๋อ หัวหน้านกพงศกรใช่ไหมคะ อ๋อ อยู่ใส่เนาะ บอลน้องอยู่ใส่เนาะค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อบอลโจยมมานี่เพิ่นกำลังตามมาด้วยกันนะคะเมื่อกี้บอลครับหาบ่อนจอดรถอยู่ ค่ะแม่ อืม เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าบ่ทองข่อยรู้จักนำเพิ่นบ่เนาะแม่ข่อยคือลิ้นรั่วแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นว่าสิขอตัวแฟนมาจังไดบ่แม่ ขอเวลานิดนึง ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูร้องเพลงกันให้อีพ่ออีแม่จะเข้ากันเด้อเดี๋ยวสิให้เพิ่นมาใส่หนี้ใส่สินให้ ค่ะ ค่ะขอบคุณบล็อกนกด้วยนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณอีแม่ที่ให้ทิปมาลอยหนึ่งขอให้กลับไปลอยล้านเด้อแม่เด้อเอาอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะ สองนาทีกับมีแห้งวันนี้มาฟังผลงานเพลงเลยกันแน่จักหน่อยอันนี้กันนึงไม่ตำนานกันค่ะสองนาทีกับมีแห้ง ลูกคุณพ่อลูกคุณแม่เลยนะค่ะเด้อค่ะเด้อ เอาแม่กันไปก่อนนะแม่เนาะ แม่เราเป็นคนมากวน ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาบ่จ้า น้องอังเปา นางเอกของแถมเพชรบ้านแพง น้องลักกี้ น้องขวัญ